ต่อไปก็เชิญท่านพรชัย วิทยาเลิศพันธ์สอบถามเพิ่มเติมครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับกระผมพรชัยวิทยาเลิศพันธุ์นะครับสมาชิกวุฒิสภา เมื่อสักครู่ได้รับฟังคำชี้แจงของท่านเลขากกต.แล้วนะครับก็ อยากจะเรียกได้ว่ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อก็แล้วกัน นะครับท่านเลขากกต.เนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลนะครับว่าสิ่งที่กกต.ทำไปเนี่ยก็เป็นอยู่ไปภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับทุกอย่างที่ทำไปมันก็ถูกกฎหมายตามกฎหมายแม่ที่ตั้งเอาไว้แล้วนะครับอย่างศาลก็ตัดสินออกมาแล้วอย่างเช่นการเลือกตั้งสวเป็นต้นนะครับว่ามันถูกต้องตามกฎหมายนะครับและกฎหมายแม่เองเนี่ยจริงๆมันก็เปิดช่องนะครับให้ทางกกต.เนี่ยจำเป็นจะต้องออกระเบียบอะไรหลายๆอย่างขึ้นมาเพื่อให้การเลือกตั้งมันดำเนินการไปตามกฎหมายได้ แต่กระผมอยากจะเสริมอย่างนี้ครับว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้มีเพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนั้นถูกกฎหมายนะครับ เป้าหมายที่แท้จริงของการเลือกตั้งคือการเลือกบุคคลที่เหมาะสมจะดำรงตำแหน่ง ที่เป็นเป้าหมายของการเลือกตั้งนั้น ผมคิดว่า ทางกกต.เนี่ยจำเป็นจะต้องระลึกถึงข้อนี้ด้วยนะครับแล้วก็ระลึกด้วยว่าทุกการเลือกตั้งมีมนุษย์ปุถุชนบุคคลเข้าไปเป็นส่วนร่วมในการเลือกตั้งนั้น มนุษย์ทุกคนน่ะ ไม่สามารถที่จะทำตามแค่กฎระเบียบที่ออกเอาไว้ให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วจะบรรลุไปสู่ผลของการเลือกตั้งได้ จริงๆแล้วกกต.เนี่ยควรจะตั้งเป้าหลักสำคัญไว้ว่าควรจะต้องทำอย่างไรกระบวนการเลือกตั้งถึงจะเอื้อให้ผู้ที่มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับผมขอยกตัวอย่างการเลือกตั้งสวก็คือผู้สมัครสวเนี่ยได้รับข้อมูลที่เพียงพอและเหมาะสมในการตัดสินใจคัดเลือกผู้ที่จะมาทำหน้าที่สวต่อไปได้ในอนาคต เขาจำเป็นจะต้องได้รับข้อมูลและเวลาอย่างเพียงพอในการพิจารณานะครับเพื่อที่จะทำการตัดสินใจเลือกผู้สมัครด้วยกันเข้ามาได้ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากซึ่งผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับที่ท่านอาจจะต้องเอากลับไปพิจารณาเพื่อปรับปรุงกฎระเบียบที่ท่านออกมาเพื่อรองรับกฎหมายแม่เพื่อที่ว่าการเลือกตั้งสวครั้งต่อไปเนี่ยมันจะได้ไม่มีปัญหาอย่างที่เป็นอยู่จะได้ไม่มีเรื่องร้องเรียนหลายร้อยเรื่องอย่างที่เป็นอยู่ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือผมไม่แน่ใจนะครับว่า ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งสวครั้งต่อไปปี 72เนี่ยจะมีการแก้รัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสวหรือเปล่านะครับแต่ว่าหากไม่มีการแก้ทันก่อนเวลานั้นและ ยังจะต้องใช้กฎเกณฑ์การเลือกตั้งสวเหมือนอย่างที่เป็นอยู่เมื่อปี 67 ที่ผ่านมาเนี่ยกระผมขอฝากไว้เลยนะครับว่าอยากจะให้ท่านเนี่ยรับฟังความคิดเห็นของพวกเราสวที่ผ่านระบบนั้นมาและเห็นปัญหาของระบบนั้นแบบ first hand นะครับแบบมีประสบการณ์ด้วยตัวเองตลอดจนพิจารณาเนื้อหาของข้อร้องเรียนหลายร้อยข้อร้องเรียนที่เข้ามาท่านจะเห็นเลยว่ากระบวนการที่ท่านจัดตั้งมาเนี่ยมันมีปัญหาในเชิงจริงๆใน practicality นะครับในข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับและท่านก็ควรจะพิจารณาร่างข้อบังคับที่มันสามารถแก้ปัญหานั้นได้โดยมีมนุษย์เป็นศูนย์กลางไม่ได้มีกฎหมายเป็นศูนย์กลางครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับท่านพรชัยครับ